วันนี้นะครับก็มาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead 2 นะครับในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับด้วยปืน GL-03 KRAMPUS นะครับ เราจะผ่านแบบ3กะโหลกยังไงเราไปดูกันเลยครับ ถามว่าภารกิจนี้ยากไหมก็ไม่ถึงกับยากสักทีเดียวนะครับเพราะว่าปืนนี้เป็นปืนประเภททำลายหมู่ครับ แต่จุดที่เราต้องระวังคือ การรักษากระสุนให้พอครับสำหรับการผ่านครับแล้วก็ ต้องระวังเรื่องจังหวะ reload นะครับแค่นั้นนะครับว่าดูว่าถ้าเรา reload ไป reload ช่วงหน้าซอมบี้ก็น่าจะรอดยากครับพยายามใช้ยิงให้มันโดนหลายๆตัวครับก็จะผ่านได้เร็วครับ ด้านนี้เราจะเน้น แต่จุดระวังจุดปืนนี้จุดหนึ่งนะครับก็คือความต่างระดับครับ สังเกตถ้าเรายิงในตำแหน่งที่มันต่างระดับเนี่ยครับกระสุนมันจะไม่ค่อยโดนเป้าหมายนะครับมันจะวิ่งข้ามหัวไปเลยครับ ต่อให้มันตั้งเป้าซูมก็เถอะครับอย่างนี้ครับพี่ก็จะไม่โจมตีนะครับเพราะว่า เป้าหมายมันมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยครับเรายิงก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ให้เราเลือกจุดที่มีเป้าหมายที่มีศัตรูเยอะครับมันจะทำให้เราประหยัดกระสุนด้วยแล้วก็ทำให้เราแต้มถึงเร็วครับ จังหวะ reload เราก็ให้เราเช็คนิดหนึ่งนะครับว่ากระสุนเรา ก่อนจะถึงฝูงศัตรูนะครับเรามีกระสุน reload รอไว้หรือยังอะไรเงี้ยครับเพื่อความปลอดภัยครับเราอาจจะยิงทิ้งมันก็ได้ครับถ้าเราถึงกล่องเงี้ยครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ได้กระสุนกลับมาอยู่แล้ว จุดสำคัญคือ เล็งให้มันถูกตัวครับ เพราะบางทีถ้าเราเล็งไม่ถูกตัวมันไปโดนตัวข้างหน้ามันก็อาจจะทำให้เราตายได้ครับ ให้ดูเป้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะได้น้อยตัวเพราะว่าแต่พอดีมันฝางทางหน้าพี่ครับพี่ก็เลยจำเป็นต้องยิงครับ เพื่อความปลอดภัยครับ พยายาม save กระสุนครับเพราะช่วงหลังๆเนี่ยมันจะ กล่องมันจะไม่ค่อยมีครับเราก็ต้องระวัง นี่ครับยังไงใช่ไหมจะไปชอบไปตั้งอยู่หน้าศัตรูไงครับซึ่งมันค่อนข้างอันตรายนะ เราใช้ บางทีเราอาจจะวิ่งเข้าใส่ศัตรูก็ได้ครับถ้าศัตรูวิ่งหาให้วิ่งใส่นะครับเราวิ่งออกอีกข้างใช่ไหมครับแค่นี้ก็ไปทีหลบง่ายๆครับเราก็วิ่งเข้าหาแม่งเลยครับ อย่าไปกลัวครับแล้วเราค่อยแม่งสับขาหลอกครับ ก็จะผ่านได้ไม่ยากนะครับ จุดระวังคือ พยายามยิงให้มันโดนหลายๆตัวครับมันจะช่วยประหยัดกระสุนเยอะเลยแหละครับ นะครับแป๊บเดียวก็ จุดระวังคือ นะครับ นะครับผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ยิงให้หมดแล้วพี่ก็จะฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องเล่นต่อแล้วครับ ไม่ตายไอทีเว้ยเอ้าอะไรของมึงเนี่ย ไอทีพยายามไม่ให้จะตายแล้วให้กูตายจ้าง อย่างเงี้ยได้ตายสมใจแน่ครับเก็บกล่องไม่ถึง แล้วก็จะยิงไปเรื่อยๆครับ เพราะพี่ไม่อยากหลุด แล้วมานั่งวิ่งใหม่ครับเสียเวลา เอาละครับพี่จะฆ่าตัวตายแล้วนะครับเยอะขนาดนี้กูรอดก็มา ครับเรียบร้อยนะครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับกับภารกิจ GL-03 KRAMPUS นะครับ เห็นไหมครับมันไม่ได้ยากครับคือเรา ต้องรู้จักบริหารกระสุนให้เป็นนะครับแค่นั้นเราก็จะผ่านได้แล้วครับ ถือว่าไม่ยากนะครับภารกิจนี้ถ้าเทียบกับภารกิจบางภารกิจ อย่างภารกิจเสือ โค้งเบงกอนี่จะยากกว่านะครับแล้วก็ภารกิจปืน Tactical ครับที่เป็นปืนยิงทะลุครับนั้นยากจริงพี่บอกเลย สมัยก่อนพี่เล่นอาทิตย์แรกพี่ก็หัวร้อนกับภารกิจเนี่ยครับ เล่นไม่ผ่านเหมือนกันครับแต่หลังๆพอผ่านไป1อาทิตย์ก็สามารถศึกษาวิธีจนเล่นผ่านได้แล้วครับก็ไม่ค่อยยาก ครับ ไงครับก็เห็นวิธีผ่านแล้วนะครับไม่ยากนะครับลองค่อยๆศึกษาดูครับเดี๋ยวว่าจะผ่านได้ครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับส่วนใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างได้ครับ สามารถคุยได้นะครับพี่ไม่กัดหรอกครับ <laughs> แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดปุ่มติดตามอยู่ที่ด้านขวาล่างครับ จะช่วยทำให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับขอบคุณครับ